โอ้ว้าว สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกับแก๊งของเล่นของเราอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เจอกับเจ้าม้า horse ม้า ม้าเดินแบบนี้เลยทุกคน นี่เขาเดินไปในหญ้าไม่ได้ เดี๋ยวให้เขานอนโชว์ก็ได้ แล้วก็เจ้ากระต่ายน้อย rabbit โอ้ rabbit น้อยมาแล้ว ว้าว นี่ โอ้ ตัวต่อไปเจ้า elephants โอ้ เจ้า elephant น่าจะหมดแบตเตอรี่ไปแล้ว นี่ เจ้าปลาน้อย ตูดู นี่ แล้วก็มีเจ้า buffalo oh no a dog หมาน้อย เจ้าลิงจ๋อเจ๊กเจ๊กเจ๊กก็มีด้วยนะคะทุกคน นี่ น้องลิงจ๋อจะโชว์กายกรรมให้ทุกคนดู เฮ้ยโยโย่ว้าว ได้หรือเปล่า โอเค ว้าว เดี๋ยวเราปิดน้องม้ากับน้องปลาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปของเรา เป็นเจ้าไดโนเสาร์ โอ้ค่อยๆเลื่อน ได้ไหม โอ้ย เฮ้ย โอ้ย หน้าตาเขาน่ากลัวจังเลย เฮ้ย หมุนได้หรือเปล่า หมุนรอบตัวเองได้หรือเปล่า เฮ้ย โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย